สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My ครับ คลิปนี้จะมาอัปเดตทุกสิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับโปรเจกต์ VisionQuest ครับ ที่ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ หลังจากมีการอัปเดตใหญ่ๆออกมาจากงาน New York Comic Con ในช่วงที่ผ่านมา ที่สำคัญก็มีการนำตัวอย่างเอาไปฉายแบบ private ให้ผู้ร่วมงานได้รับชม บอกเลยว่ามีข้อมูลหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าสนใจ ให้เราย้อนกลับไปสำรวจ MCU Phase หนึ่ง หรืออาจจะเป็นหนังเรื่องแรกของ MCU อย่าง Iron Man ภาคแรกเลยก็เป็นไปได้ วันนี้ผมได้รวบรวมข้อมูลมา คิดว่าน่าจะครบถ้วนที่มีออกมาณปัจจุบันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะมีอะไรกันบ้าง หลังจากมีการออกมายืนยัน confirm ว่าโปรเจกต์ White Vision พวกเขากำลังทำอยู่ ได้มีการเปิดตัวอย่างปล่อย cast นักแสดงออกมาให้แฟนๆ และสื่อต่างๆ ได้เห็นในงาน เอ็น วาย ซี ซี ที่ผ่านมาทำให้โปรเจกต์ VisionQuest ดูน่าสนใจขึ้นมาเลยไม่น้อย ซึ่งเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในซีรีส์เรื่องนี้ก็จะต่อจากการที่ White Vision จะออกเดินทางครั้งใหญ่สำรวจ และค้นหาตัวเองอย่างลึกซึ้ง โดยพอล เบตตานีคนเดิมยังคงกลับมารับบทเป็นวิชั่นซึ่งเขาก็มาปรากฏตัวในงานนี้ด้วย และให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า มันมีโครงเรื่องที่น่าติดตามอย่างยอดเยี่ยม เพราะเรื่องราวนั้นมันเกี่ยวข้องกับการที่วิชั่นได้รับความทรงจำทั้งหมดของวิชั่นดั้งเดิมมา ซึ่งรวมถึงความทรงจำที่เกิดขึ้นภายใน The Hex ด้วย อย่างไรก็ตามครับ White Vision นั้นยังคงไม่มีอารมณ์เหมือนเดิมเหมือนตอนที่เราได้เห็นเขาใน WandaVision ดังนั้นการเดินทางของเขาใน VisionQuest คือการพยายามที่จะเชื่อมโยงความจำเหล่านั้น ในขณะที่เขาเดินทางไปทั่วโลก เพื่อค้นหาตัวตนที่แท้จริง และจุดประสงค์ของตัวเองนั่นเอง นอกจากนั้นครับ ในซีรีส์เรื่องนี้ก็ยังมีการกลับมาแบบฮือฮาและเบิ่มๆมากๆ อย่างเช่นการกลับมาของอัลตรอนที่ถูกเปิดเผยว่าการกลับมาของอัลตรอนเนี่ยฮะยังคงให้เสียงพากย์โดย James Spader เหมือนเดิม แต่ในตัวอย่างที่ฉายในงาน Private ของ เอ็น วาย ซี ซี เนี่ยแฟนๆ และสื่อต่างๆเนี่ยได้เห็นอัลตรอนในร่างของมนุษย์ และได้ยินเสียงพากย์ที่น่าขนลุก ซึ่งแฟนๆ คาดว่าน่าจะเป็นเสียงของอัลตรอนนี่แหละ ที่พูดเชิงเปรียบเทียบถึงวานด้าว่าเธอเป็นเสียงรอยเท้าที่กำลังจะตามมา ต้องบอกเลยว่าการกลับมาครั้งนี้ของอัลตรอนน่าจะตอบคำถามคลายปมตอนจบของ Avenger ภาคที่ สอง Age of Ultron ที่มีความค้างคาอยู่พอสมควร มาตลอดหลายปีที่ผ่านมาว่า เอ ไอ Ultron เนี่ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันได้ตายสูญพันธุ์สิ้นซากไปแล้วหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนครับว่าคำตอบนี้ก็ถูกเฉลยออกมาแล้วว่า ในตอนนั้นตอนที่วิชั่นที่เพิ่งเกิดมาได้ไม่กี่วันไม่ได้ฆ่าอัลตรอนตัวสุดท้าย ปล่อยให้มันรอดไปได้ จนสามารถมีร่างกายเป็นมนุษย์อย่างที่แฟนๆ ได้เห็นในตัวอย่างงาน Private ของ เอ็น วาย ซี ซี ในครั้งนี้นี่เอง นอกจากนั้นครับ การที่เราได้เห็นอัลตรอนในร่างมนุษย์ เราก็ยังจะได้เห็น เหล่าบรรดา เอ ไอ ที่จะกรีธาทัพกันมาอย่างมากมายอยู่ในร่างมนุษย์อีกด้วยเช่นกัน ซึ่งถ้าพูดถึง เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ที่คอยช่วยเหลือมนุษย์ก็จะมีไม่กี่เจ้าที่ครอบครองอยู่ใน MCU ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งวากันดาเอง หรือน้องลีรีที่เพิ่งมี เอ ไอ เกิดใหม่ แต่ในซีรีส์เรื่องนี้เหล่า เอ ไอ ของทางฝั่งโทนี่สตาร์คครับจะกลับมามีบทบาทได้อย่างน่าสนใจ และมาอยู่ในร่างกายมนุษย์ด้วย จากตัวอย่างในงาน Private ครั้งนี้ครับ ยืนยันว่า เอ ไอ ที่จะมาอยู่ในร่างมนุษย์นี้มีตั้งแต่ JARVIS ครับผมที่ถูกหลอมรวมกับมณีไมล์สโตนกลายเป็นวิชั่นซึ่งแน่นอนว่าวิชั่น confirm ว่าตัวเขานั้นไม่ใช่ JARVIS
ผมไม่ใช่อัลตรอน และไม่ใช่ JARVIS ผมคือตัวผม
หมายความว่า JARVIS ยังคงอยู่ ก็ต้องมารอดูว่าเขารอดจากการให้กำเนิดวิชั่นขึ้นมาได้ยังไง ต่อมาก็เป็น FRIDAY ครับ ที่จะมามีบทบาทในร่างมนุษย์เช่นกัน ซึ่งก็เป็น เอ ไอ ปัจจุบันที่โทนี่ใช้มาจนถึงวาระสุดท้ายของเขา แล้วต่อมาที่ดูฮือฮามากๆก็คือ เอ ไอ bot อย่าง DUM-E ครับ ก็คือแขนกลของโทนี่สตาร์คที่คอยช่วยเหลือโทนี่ในตอนที่เอ่อเริ่มทำชุดทำอะไรใหม่ๆ คอยเปลี่ยนคอยถอดชุดคอยช่วยเหลือในตอนที่โทนี่สร้างชุดขึ้นมาใหม่ๆ อันนี้ก็กลับมาและมีร่างเป็นมนุษย์ด้วย ก็ต้องมาดูครับว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่า DUM-E ที่ผ่านๆมาเรายังไม่เคยเห็นเขามีบทพูดเลยแม้แต่น้อย เขาเป็นเหมือน เอ ไอ bot โง่ๆที่คอยแบบบริหารตามสั่งตามที่เจ้านายบอกอะไรอย่างนี้ แล้วต่อมาก็เป็น เอ ไอ อีกตัวหนึ่งที่มีความ โอ พี มากๆใน Spider-Man Far From Home ครับ นั่นก็คือ Edith นั่นเอง เอ ไอ ที่อยู่ในแว่นตาของปีเตอร์ ปาร์เกอร์ซึ่งก็เป็น Legacy เป็นมรดกตกทอดมาจากตัวของโทนี่ สตาร์คที่ตั้งใจที่จะมอบมาให้ตัวของ Spider-Man หลังจากที่เขาตายไปนะครับ และสุดท้ายท้ายสุดครับก็อันนี้น่าจะยังเป็นข่าวลืออยู่ก็คือ เอ ไอ อีกตัวหนึ่งที่โผล่มาเป็น Easter Egg ให้กับ Avengers Age of Ultron ในตอนที่ JARVIS หายไปก็คือตัวของโจคาสตาที่โทนี่ไม่ได้เลือกใช้แต่เลือกใช้ FRIDAY แทนนั่นเอง ซึ่งโจคาสตาใน comic เนี่ยเเขาเป็นแฟนกับตัวของอัลตรอนด้วยนะครับ ก็ต้องรอดูครับว่าถ้ามาในซีรีส์เรื่องนี้จะมาเป็นแฟนกับอัลตรอนคล้ายกับใน comic หรือเปล่า ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ กับการที่เหล่า เอ ไอ ของโทนี่สตาร์กจะมาอยู่ในร่างของมนุษย์จริงๆ และอาจจะได้เห็นการเจาะลึกเรื่องราวที่มาที่ไปของเขาหลังจากที่โอ้มันก็ผ่านมาหลายปีแล้ว ตั้งแต่ปีเอ่อสองพันแปด สองพันสิบ จนปัจจุบันนี้เรื่องราวที่มันจะเกิดขึ้นใน VisionQuest เนี่ยมันก็น่าจะ สองพันยี่สิบ กว่าๆอะไรอย่างนี้ น่าสนใจทีเดียวครับเกี่ยวกับ story ที่เหล่าบรรดา เอ ไอ พวกนี้ไปทำยังไงถึงกลายเป็นมนุษย์และ timing ช่วงเวลาที่มันหายไปหลายสิบปีเนี่ยพวกเขาไปทำอะไรกันมาน่าสนใจมากๆครับนอกจากนั้นครับผมจากเหล่าการมาของ เอ ไอ ของโทนี่ สตาร์กแล้วเนี่ยซีรีส์เรื่องนี้ครับจะเชื่อมโยงไปหา Iron Man ภาคแรกในปี สองพันแปด อย่างชัดเจน เพราะว่านอกจากเหล่า เอ ไอ ทั้งหลายของโทนี่แล้วเนี่ยมันจะยังมีตัวละครตัวร้ายตัวสำคัญ ซึ่งเป็นผู้นำกลุ่ม Ten Rings ที่มาปรากฏตัวครั้งแรกใน Iron Man ปี สองพันแปด ก็จะกลับมาในซีรีส์เรื่องนี้ด้วย เพราะยังมีการรายงานการกลับมาของฟารันทาไฮในบทของ Raza ผู้นำกลุ่ม Ten Rings ที่ลักพาตัวโทนี่สตาร์กไปขังไว้ในหุบเขา แล้วบังคับให้เขาสร้างชุดเกราะนั่นเอง ก็คือพี่หัวใสคนนี้ที่รอดชีวิตมาได้จากการถูกเครื่องของโอบาเดอาสเตรนที่ทำให้เป็นอัมพาตแล้วถูกกราดยิงทั้งแก๊ง แต่ก็ยังไม่ตายและรอดมาได้ หรือว่านี่อาจจะเป็น flashback หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไป นอกจากนั้นครับ ซีรีส์เรื่องนี้ยังถูกนับเป็นซีรีส์ ซีซั่นที่ สาม หรือภาคที่ สาม เอาเป็นว่ามันเป็นไตรภาคของกลุ่มซีรีส์ WandaVision นั่นเองครับ ที่จะมี WandaVision แล้วมาต่อด้วย Agatha All Along แล้วก็ปิดเป็นไตรภาคกับ VisionQuest ที่ combo ต่อเนื่องกันมาถึงเรื่องราวที่มันเกี่ยวโยงเกี่ยวพันกันกับ Family ของวานด้านั่นเอง เพราะว่าอีกหนึ่ง character ของซีรีส์ VisionQuest ครับ ก็ได้มีการเปิดตัวตัวละครครอบครัว Maximoff อีกหนึ่งคน เป็นลูกชายอีกคนหนึ่งของวานด้าและวิชั่น นั่นก็คือทอมมี่นั่นเอง หลังจากที่บิลลี่ลูกชายอีกคนได้มีเรื่องราวของตัวเองไปแล้วใน Agatha All Along คราวนี้ก็ถึงตาของทอมมี่บ้างแล้ว ที่จะมามีเรื่องราวของตัวเองบนซีรีส์ VisionQuest ซึ่งก็ได้ cast ได้นักแสดงมา โดยที่นักแสดงที่จะมารับบทเป็นทอมมี่หรือสปีดเนี่ย ก็คือลูอาริส มอริกาซึ่งเป็นนักแสดงชาวอิตาลี แฟนๆฮือฮาพอสมควรกับการได้ cast นี้มา ส่วนตัวผมเองยังไม่เคยเห็นผลงานของน้องเขาสักเท่าไหร่ ก็ต้องรอติดตามในซีรีส์เรื่องนี้นั่นแหละครับ นอกจากนั้นในงานนี้ครับผมก็ยังมีการเปิดตัวโลโก้ใหม่อัปเดตล่าสุดมาให้เราได้เห็นด้วย มีความเบลอๆที่จะน่าจะเป็นการสืบเนื่องสืบทอดมาจากโลโก้ของ WandaVision ที่มีความเบลอๆในลักษณะนี้เช่นกันก็หวังเหลือเกินว่าทิศทางเรื่องราวเนี่ยมันน่าจะต่อกันกับการถกกันระหว่างสองวิชั่นถึงปรัชญาเรือของ Theseus หรือ Theseus Paradox ที่พูดถึงเรื่องของ Personal Identity หรืออัตลักษณ์ตัวตนที่บางสิ่งบางอย่างขาดหายไป เรายังเป็นคนเดิมไหม ต้องบอกเลยว่าฉากนั้นในซีรีส์ WandaVision น่ะมันเป็นการถกกันทางปรัชญาที่น่าสนใจมากๆ ผมคิดว่าเรื่องราวเนี่ยอยากให้ออกไปในทางปรัชญาหน่อยๆ แล้วมีความเป็นเอ่อ เอ ไอ นิดๆ ที่ต้องบอกเลยว่าในโลกปัจจุบันเรามันค่อนข้างที่จะ ฟองสบู่มากๆเกี่ยวกับ เอ ไอ ที่ถูกปล่อยออกมาอย่างมากมายจากหลากหลายบริษัท ก็หวังว่าเขาจะเชื่อมโยงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน WandaVision ได้อย่างต่อเนื่องและแยบยลนะครับ เพราะว่ารายงานล่าสุดเนี่ยก็มีการ เปิดเผยออกมาว่าไทม์ไลน์ของ VisionQuest เนี่ยจะเกิดจากหลัง WandaVision ประมาณ หนึ่ง ปีเพียงเท่านั้น ซึ่งมีความขัดแย้งกันอยู่พอสมควร เพราะว่าเรื่องที่แล้วอย่าง Agatha All Along ที่เชื่อมมาจาก WandaVision ตรงๆเหมือนกันเนี่ยช่วงเวลาที่เกิดขึ้นใน Agatha เนี่ยมันคือ สาม ปีจาก WandaVision ก็ต้องมารอดูกันว่าเขาจะเล่าเรื่องยังไงในจักรวาลเล็กๆไตรภาคของ Wanda Family นี้นะครับว่าจะเป็นยังไง เราต้องบอกเลยว่าองค์ประกอบมากมายที่มีออกมา ทั้งการค้นหาตัวตนที่ซับซ้อนของ White Vision การจะกลับมาของ Ultron การปรากฏตัวของเหล่า เอ ไอ ต่างๆ นานามากมายที่จะมาอยู่ในร่างของมนุษย์ทำให้ VisionQuest ครับเป็นโปรเจกต์ที่ไม่ควรพลาดคือไม่พลาดแน่นอนครับ ปกติก็ก็ดูตลอดอยู่แล้วแหละ แต่ว่าเออเรื่องนี้น่าสนใจเป็นพิเศษนะครับ ซึ่งช่วงเวลาการออกฉายตอนเนี้ยยังถูกปิดเป็นความลับอยู่ แต่ว่ามาในปี สองพันยี่สิบหก อย่างแน่นอน เพราะว่าปีหน้าโปรเจกต์ที่ถูกเผยออกมา แล้วก็เป็นข่าวที่มีออกมาในช่วงนี้ว่าโปรเจกต์ของ เอ็ม ซี ยู ปีหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะอัดแน่นพอสมควร ทางฝั่งของซีรีส์เองเนี่ยก็จะมีในส่วนของ Wonder Man ที่ถูกย้ายออกไปจากปีนี้เนาะไปเป็นต้นปีหน้า แล้วก็ Daredevil ที่จะมาแน่นอนนะครับซีซั่นสอง และโปรเจกต์ซีรีส์เรื่องที่ สาม ของปีหน้าเนี่ยก็คือเรื่องนี้แหละ VisionQuest ก็ต้องมารอดูว่าจะมาช่วงไหน แล้วตัวอย่างที่เป็น private เนี่ยจะลงออนไลน์เมื่อไหร่ อันนี้ผมละอยากดูมากๆครับ อยากจะเอามาดูให้เห็นกับตา เพราะจากข้อมูลที่เอามาจากเว็บต่างๆ นานาเนี่ย โอ้ตื่นเต้นมากจริงๆครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้าง ว่ายังไงกันบ้าง อยากเสริมเพิ่มเติมตรงไหน อยากดูกันไหมเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้ที่มันมีความเป็นเอ่อ เอ ไอ เอ ไอ แล้วก็เป็นมนุษย์ดื้อๆที่ขาดอารมณ์ไป ก็คอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้นะครับ ขอบคุณที่ดูจนมาถึงตอนนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามสนับสนุนการทำคลิปของผมเอาไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปอัปเดตต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ